ก็ขอเจริญพรนะครับ วันนี้พระอาจารย์ก็มีหลักนะครับธรรมะอย่าง ง่ายๆในการดำเนินชีวิตอย่างสบายๆนะครับ มาให้ ท่านสาธุชนทุกๆท่านได้ หลักอย่างง่ายๆในการดำเนินชีวิตก็มีอยู่3ข้อ ข้อที่1ก็คือให้เรานะครับค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆอย่างเบาๆแล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกเบาๆยาวๆให้ร่างกายของเราสบาย ทำไปเรื่อยๆจนกว่าร่างกายของเราจะสบายนะแล้วก็ข้อ2ก็คือให้เราหันมาสนใจตัวเราเองนะสนใจตัวเราเองไม่ต้องเอาเรื่องของคนอื่นที่ทุกข์ร้อนใจนะให้เราตัดเรื่องของคนอื่นทิ้งให้หมดแล้วเอาตัวเราก่อนนะให้เรามีความสบายกายสบายใจนะแล้วก็ข้อที่3ก็คือ ให้เราทำกายนะครับกายของเราให้สบายแล้วก็ปรับใจของเราให้สบายบางคนเดินเล่นมีความสบายใจบางคนฟังเพลงมีความสบายใจเราสบายใจเรื่องไหนเราก็ไปทำเรื่องนั้น นี่ก็คือหลักในการดำเนินชีวิต3ข้อของตัวเรานะข้อหนึ่งก็คือให้เราสูดลมหายใจเข้าออกอย่างสบายเบาๆยาวๆลึกๆข้อ2ตัดเรื่องของคนอื่นทิ้งให้เราสนใจแค่ตัวเราเองส่วนข้อ3นะครับข้อ3ให้เราปรับกายปรับใจของเราให้สบายอันนี้ก็คือหลักในการดำเนินชีวิตก็ขอฝากคุณโยมทุกท่าน ได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันกันก็ขอเจริญพรนะ